กับกองตรงวันทยาหัด เคารพท่านประธาน
ประนมมือ
ห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงจัดตั้งกองเสือ หรือลงไม่เว้นแม้แต่ชาติใดศาสนาใดทั้งสิ้น ถือว่าลูกเสือทั่วโลกเป็นพี่น้องกัน กลุ่มลูกเสือโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาจึงพร้อมใจกัน
เจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
กองลูกเสือป่าขึ้นและกองลูกเสือกองแรกนะครับที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวงหรือโรงเรียนปัจจุบันก็คือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยในวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อย
มา วัง พัทยา
ผู้กำกับกองลูกเสือกองแรกนะครับมาสเตอร์สรรเสริญวงชาวนานะครับและมิตรเพียงใจ ครูผู้กำกับประจำกองนะครับก็คือมิตรอัชลาและมิตรจินตนานะครับ ถ้าเราสังเกตวันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับอากาศเป็นใจมากนะครับ ต่อไปลูกเสือที่ขยับกองกองแรกนะครับผู้นำกองก็คือมีด นงลักษ์พุ่มภูนะครับ ผู้ประจำกองลูกเสือ สามัญนะครับจะเป็นกองที่สองนะครับได้แก่มิตรเขมิกาและมิตรแววดาวครับ ผู้กำกับกองนะครับก็คือมิตรชฎาพรนะครับกองต่อมานะครับ เรามีกรรมการการให้คะแนนในเรื่องของความพร้อมความเป็นระเบียบความสวยงามนะครับหมายถึงการเดินแถวระยะต่อขั้นตอนต่างๆนะครับ มิตรนะครับได้แก่มาสเตอร์ณัฐพงศ์นะครับ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับช่วงชั้นที่สามก็ประกอบไปด้วยลูกเสือสามัญชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับกองที่สามนะครับ ลำดับต่อ ผู้กำกับกองลูกเสือเนตรนารีกองที่สองนะครับได้แก่มีต ณัฐพรกับมีต มาริสานะครับ ผู้กำกับกองเนตรนารีนะครับกองที่สามนะครับ ได้แก่มีตอ้อยนะครับของเราก็คือมีตอ้อยทิพย์นะครับมีตสมประสงค์และมีตคณารัตน์นะครับ